สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กับครู Jintana Kanyatong นะคะสำหรับในวันนี้เราก็เรียนต่อจากเรื่องของเวลา และช่วงเวลานะคะ ก็จะมาสู่ถึงเรื่องของการนับศักราชนะคะ ค่ะ เรื่องของการนับศักราชนะคะ การนับศักราชเราจะพบว่าเป็นการนับศักราชแบบสากลและการนับศักราชแบบไทย ทีนี้เรามาดูการนับศักราชแบบสากลนะคะ การนับศักราชแบบสากล ที่คนนิยมใช้กันทั่วโลกนะคะ ก็มีคริสต์ศักราชและมีฮิจเราะห์ศักราช ซึ่งคริสต์ศักราชเป็นศักราชของศาสนาคริสต์ ส่วนฮิจเราะห์ศักราชเป็นศักราชของศาสนาอิสลามนะคะ สำหรับถ้าดูศักราชแบบไทย การนับศักราชแบบไทย เราจะพบศักราชแบบไหนบ้าง ดูตัวแรกเลย จุลศักราชค่ะ ศักราชที่2 พุทธศักราชค่ะ ศักราชที่3 รัตนโกสินทร์ศก ศักราชที่4 มหาศักราช ภาพแต่ละภาพครูสื่อความหมายว่า อย่างเช่นภาพแรก จุลศักราช จุลศักราชเป็นภาพของเจดีย์ชเวดากอง ครูกำลังจะบอกนักเรียนว่า จุลศักราชเกิดขึ้นในประเทศพม่าหรือเมียนมานะคะ ต่อไปพุทธศักราชเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของพุทธประวัติ ต่อไปรัตนโกสินทร์ศกก็เกี่ยวข้องกับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามก็คือกรุงเทพมหานคร และมหาศักราชเห็นภาพไหมคะ เป็นทัชมาฮาลค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่สวยงามในประเทศอินเดีย นั่นหมายความว่ามหาศักราชมีจุดกำเนิดที่ประเทศอินเดียนะคะ ต่อไปเรามารู้จักเรื่องของศักราชกันนะคะสำหรับศักราชเริ่มนับแต่ละศักราชเนี่ยแล้วแต่ว่าศาสนาไหนเกิดเหตุการณ์ใดสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาเป็นปีที่เริ่มต้นศักราช และศักราชยังเกิดขึ้นจากความศรัทธาของศาสนิกชน ก็คือคนในศาสนานั้นนะคะ การมีลักษณะเป็นสากลได้เนี่ยต้องได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางศักราชสากลของโลกนะคะได้แก่ มีพุทธศักราชเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในทวีปเอเชียนะก็นับว่ามากนะคะ เราเริ่มนับศักราชเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานคริสต์ศักราชเริ่มนับศักราชเมื่อพระเยซูประสูติและฮิจเราะห์เริ่มนับศักราชเมื่อปีที่ผู้นำของเขาคือนบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมืองเมกะไปเมืองเมดินะนะคะ เพราะว่าฮิจเราะห์แปลว่าอพยพโยกย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าการนับศักราชส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาของศาสนาเขา เช่นคริสต์ศักราช ปีที่ผู้นำของเขาก็คือศาสดาของเขาพระเยซูประสูติฮิจเราะห์ปีที่อพยพ พุทธศักราช เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ทีนี้การใช้ศักราชปัจจุบันส่วนใหญ่ประเทศต่างๆ ใช้คริสต์ศักราชเป็นศักราชกลางในการที่จะติดต่อสื่อสารเนื่องจากเป็นศักราชที่ชาวตะวันตก ซึ่งมีอิทธิพลต่อสังคมโลกมาก ไม่ว่าจะเป็นวิทยาการเศรษฐกิจการเมืองสังคม แล้วก็การสื่อสาร เราดูพุทธศักราชนะหรือพศ เป็นศักราชทางพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนตั้งขึ้น นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เราเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว1ปีเป็นปีพศ1แต่มีบางประเทศ เช่น ประเทศศรีลังกา นับปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นพศ1แต่ประเทศไทยและเพื่อนบ้าน นับปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว1ปีค่ะ ต่อไปมหาศักราชหรือมศเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากพระเจ้ากนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ครองคันธารราชของอินเดียทรงตั้งขึ้น เริ่มภายหลังพุทธศักราช 621 ปี ครูอยากให้นักเรียนจำตัวเลขนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับมหาศักราช 621 ปี เกิดหลังพุทธศักราชนะคะ เขาบอกว่ามหาศักราชเริ่มเผยแพร่เข้าสู่ประเทศไทยผ่านทางพวกพราหมณ์ แล้วก็พวกที่พ่อค้าอินเดียที่เข้ามาค้าขาย พบหลายแห่งเลยค่ะในหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยอยุธยาตอนต้นนะคะ อย่างเช่นในศิลาจารึกเป็นต้น ส่วนจุลศักราชหรือจศจุลศักราชนะคะผู้ตั้งคือโปปะสรหันลาสิกขาบทมาครองแผ่นดินพม่า เริ่มภายหลังพุทธศักราช 1181 ปี นั่นเจอตัวเลขอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะ เกี่ยวกับข้องกับจุลศักราชน้อยกว่าพุทธศักราช 1181 ซึ่งเราจะพบมากในศิลาจารึกและก็พงศาวดารต่างๆ ทั้งของล้านนาทางเหนือนะคะ สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทีนี้ครูมีความรู้ที่จะเสริมนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของปีจุลศักราชนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ควรสนใจเกี่ยวกับการใช้จุลศักราชในเอกสารประวัติศาสตร์ไทยโบราณประการหนึ่งก็คือความนิยมในการเรียกศกศกแปลว่าปีนะคะตามตัวเลขสุดท้ายของปีจุลศักราชเขาบอกว่าปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข1เรียกว่าเอกศก ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วย2เรียกว่าโทศก ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข3ตรีค่ะตรีศกถูกต้อง ปีที่4ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข4เรียกว่าจัตวาศก ปีที่5ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข5เรียกว่าเบญจศกเบญแปลว่า5นะเอก1โท2ตรี3จัตวา4เบญจ5นะคะเบญจศก ต่อไป ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข6เรียกว่าช่อศกนะคะช่อศก ส่วนปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข7เรียกว่าสัปปะตะศก ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข8เรียกว่าอัฏฐศกอัฏฐะแปลว่า8เช่น เครื่องอัฐบริขารก็คือของจำเป็นเครื่องใช้ของพระสงฆ์8อย่างใช่ไหมคะอัฐบริขาร ต่อไปปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข9เรียกว่านพศก เช่นทองนพเก้าก็คือทองเนื้อเก้านะคะ เรียกว่านพศกหมายถึงปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข9ทีนี้ปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข0เรียกว่าสำริดธิศกค่ะ อันนี้เป็นความรู้ที่ครูนำมาฝากนักเรียนนะคะ ต่อไปมาดูรัตนโกสินทร์ศก ซึ่งเริ่มนับปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ของราชอาณาจักรไทยเมื่อปีพ.ศ. 2325 แต่เราเริ่มใช้รัตนโกสินทร์ศกเนี่ยก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 และใช้มาจนถึงต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เราถึงใช้พศมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไป แอบกระตุ้นความคิดนักเรียนนิดหนึ่งนะคะว่าที่เขาระบุมหาศักราชและจุลศักราชมันใช้เราพบเห็นในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใกล้เคียงกันคือทั้งของสุโขทัยอยุธยา อยากถามว่าในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยมีความแตกต่างกันอย่างไรที่เราจะแยกนะคะ แยกระหว่างจุลศักราชกับมหาศักราช ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นใช้ศักราชไหนนะคะเราจะดูอย่างไร เขาบอกว่าการระบุมหาศักราชจะระบุเป็นปีนักกษัตริย์ เช่น ปีกุล ปีมะแม ส่วนการระบุจุลศักราชจะระบุเป็นศก เช่น นพศก อย่างที่เราเรียนมานะคะ เอกโทตี จัตวา เบญจะ ช่อศก สัปปตศก อัฏฐศก นพศก และสำริดธิศก อันนั้นจะเป็นจุลศักราช แต่ถ้ามหาศักราชจะระบุเป็นปีนักกษัตริย์ ก็คือปีกุล ปีมะแม แล้วพวกเราเกิดปีอะไรกันคะอ้าวทีนี้เรามาดูกันว่า ปีของเราเกิดปีไหนนะคะ มาทบทวนความรู้ซึ่งบางคนต้องรู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าครูเชื่อว่านักเรียนห้องเราเนี่ยก็น่าจะเกิดกันครบ 12 ปีนักกษัตริย์นะคะ มาทบทวนความรู้นิดหนึ่ง 12 ปีนักกษัตริย์เราเริ่มจากชวด สัตว์ประจำก็คือชวด หนูค่ะ ถูกต้อง ฉลูล่ะคะ วัวค่ะ ขานล่ะคะ เสือค่ะ สี่เถาะ กระต่าย มะโรง งูใหญ่ค่ะ มะเสง งูเล็ก มะเมีย ม้าค่ะ มะแมล่ะคะ แพะค่ะ วอกล่ะคะ ลิงค่ะ ละกา ไก่ จอ สุนัขค่ะ หรือหมานะคะ แล้วก็ปีกุล หมูค่ะ ใครเกิดปีนักกษัตริย์ใดนะคะ คงจะทราบนะคะว่าสัตว์ประจำปีนักกษัตริย์ของเราคืออะไรนะคะ ชวดฉลูขานเถาะมะโลง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ละกา จอ กุลอ้าว ครูมีแถมให้ด้วย 12 ราศี เราเกิดราศีใดกัน ราศีมังกร เห็นสัญลักษณ์ไหมคะ หัวเป็นอะไรคะ ค่ะ แพะ หางเป็นปลา เพราะฉะนั้นมังกรนี่อาจจะเรียกว่าแพะทะเลก็ได้นะคะ กุม ราศีกุม คนโทน้ำ ราศีมีน ปลาค่ะ ราศีเมษ แพะ อันนี้แพะธรรมดานะคะ ไม่ใช่แพะทะเลนะคะ ราศีพฤษภล่ะคะ ควายค่ะ ราศีเมถุนล่ะคะ คนคู่ค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ปูค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ สิงโต ราศีกันย์ผู้หญิงงามนะคะ ราศีตุลตาช่างความยุติธรรมนะคะ ราศีพิจิก แมงป่องนะคะ และราศีธนูนะคะ สัญลักษณ์ธนูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบก็คือ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมนะคะ คงตอบตัวเองได้นะคะว่าตัวเองเกิดปีนักษัตรใดและอยู่ราศีใด อ้าว แถมให้อีกเรื่องหนึ่ง ถึงแม้เราเป็นคนยุคปัจจุบันนะคะ แต่เรามาดูเรื่องของหลักการเขียนข้างขึ้นข้างแรม เป็นการอ่านวันเดือนทางจันทคติ การเขียนวันเดือนทางจันทรคตินะคะ ประกอบด้วยตัวเลข 3 ตำแหน่ง ก็คือตัวเลขตำแหน่งที่ 1 ตัวเลขแรกจะมี 7 ตัวเลขคือ 1 2 3 4 5 6 7 โดยเริ่ม 1 จากวันอาทิตย์ แล้วก็เรียงไปจนสิ้นสุดที่วันเสาร์นะคะ 1 หมายถึงวันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัส 6 วันศุกร์ แล้วก็ 7 วันเสาร์นะคะ ส่วนเลขตำแหน่งที่ 2 หมายถึงข้างขึ้น ซึ่งจะเขียนไว้บนเครื่องหมายไปยาน้อยนะคะ ส่วนข้างแรมจะเขียนไว้ใต้เครื่องหมายไปยาน้อย ซึ่งทั้งข้างขึ้นและข้างแรมมีตัวเลขเท่ากันคือ 1 ถึง 15 ส่วนตัวเลขที่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ หมายถึงเดือนทางจันทรคติ มีเลขตั้งแต่ 1 ถึง 12 เหมือนกัน แต่เดือนที่ 1 ของเขาคือเดือนเรียกว่าเดือนอ้าย คือเดือนธันวาคม เดือนที่ 2 คือเดือนยี่ หมายถึงมกราคม เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายก็ต้องเป็นเดือน 12 คือพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่าง ถ้าอย่างนี้เราตอบพร้อมกันได้ไหมคะครูให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง เลข 7 เป็นตัวเลขตำแหน่งที่ 1 เริ่มจากวันอาทิตย์คือ 1 เพราะฉะนั้น 7 ต้องเป็นวันอะไรคะ วันเสาร์ค่ะ แล้วเดี๋ยวดูเฉลยนะคะ วันเสาร์ตัวเลข 2 ที่อยู่เหนือไปยันน้อยก็ต้องเป็นข้างค่ะ ข้างขึ้น เดือน 12 เลข 12 นี้ก็คือเดือน 12 เดือน 12 ของเขาก็คือเดือนค่ะ เดือนสุดท้าย เพราะเดือนแรกเป็นเดือนอ้ายคือธันวาคม เพราะฉะนั้นเดือน 12 ก็ต้องเป็นพฤศจิกายนใช่ไหมคะ วันเสาร์ ข้างขึ้น2ค่ำเดือนพฤศจิกายน อ้าวใครตอบถูกเหมือนคำเฉลยนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วย มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะมีตัวอย่างหนึ่งก็คือ เลข5เลข5เริ่มจาก1วันอาทิตย์เพราะฉะนั้น5ก็ตรงกับวัน ตอบในใจไว้นะคะ วัน พฤหัส ตัวเลข ข้างล่าง ก็คือเลข12นั่นแสดงว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมคะ ค่ะข้างแรม12ค่ำและเลข10ก็คือเดือน10ทางจันทรคติก็หมายถึง เดือน ตอบถูกกันไหมคะ อ้าวดูเฉลยวันพฤหัสบดีแรม12ค่ำเดือน10หรือเดือนกันยายนถ้าถูกแล้วไม่ว่าจะเจอตัวเลขไหนนักเรียนคงอ่านได้นะคะหลักการอ่านข้างขึ้นข้างแรม อ้าวแล้วก็เราจบเนื้อหาในเรื่องของการนับศักราชนะคะ ซึ่งในครั้งต่อไปเราก็จะเรียนกันเรื่องการเทียบศักราช ก่อนอื่นเมื่อจบเนื้อหานี้แล้วให้นักเรียนเข้าห้องคลาสรูมของเรานะคะเข้าไปทำใบงานที่ 1.2 นะคะ ครูเล็กหวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้เป็นการทบทวนตัวเองแล้วพบกันใหม่ใน เนื้อหาหน้านะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ